สวัสดีครับวันนี้ทาง บี พี โอ นะครับก็จะมา แนะนำรอกรุ่นใหม่ของทางบริษัทนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับเป็น แอร์เกียร์ เดม่อนโปร นะครับหลังจากที่ออกรุ่น แอร์เกียร์ เดม่อน มาแล้วนะครับได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับทางนี้ก็เลยได้อัปเกรดนะครับ ปรับรูปโฉมมานะครับให้เป็นรุ่น แอร์เกียร์ เดม่อนโปร นะครับ มีเบอร์ สองพัน ถึงเบอร์ หกพัน เหมือนเดิมนะครับ ทำสีเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นสีเมทัลลิกนะครับแล้วก็สปูน เจาะรูหกเหลี่ยมนะครับ เสียงดังนะครับแล้วก็ลดน้ำหนักลงนะครับนี่นะครับ เสียงดังปลาล่าก็ดังเหมือนเดิมนะครับตัวบอดี้นะครับ เป็นโลหะนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ ลดปัญหาเรื่องขารอกหักไปได้เลยนะครับเพราะว่าฝั่งบอดี้ฝั่งนี้นะครับเป็นโลหะอลูมิเนียมทั้งชิ้นนะครับ แล้วก็ ตัวแขนนะครับก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัว ระบบเฟืองนะครับเป็น เกลียวหมุนเข้านะครับแขนหมุนนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ นี่นะครับ หมุนเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ ยิ่งหมุนยิ่งแน่นนะครับ ถ้าเราเวลาเราหมุนเราจับโรเตอร์ไว้นะครับแล้วเราก็หมุนเข้ายิ่งหมุนยิ่งแน่นนะครับเฟืองจะไม่รูดนะครับถ้าเป็นเฟืองระบบนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นแกนเสียบนะครับก็จะมีความแข็งแรงมากกว่าแกนเสียบ นะครับรอกที่ใช้ระบบนี้ก็จะราคาสูงกว่านะครับ ระบบเบรกนะครับคลิกเสียง มีคลิกเสียงการตกน้ำนะครับถ้าเป็นคลิกอย่างนี้เวลาเราคลายเบรกออกมากๆเบรกก็จะถูกล็อกอยู่ก็จะไม่ตกน้ำนะครับฝาเบรก เป็น one way ระบบ one way นะครับ นะครับหมุนแล้วหยุดเลยนะครับไม่มีกึกกักกึกกักนะครับ ตัวนี้เสียงดังนะครับ ครับทีนี้ก็มาดูสเปคกันบ้างนะครับเบอร์ สองพัน สามพัน สี่พัน นะครับ อัตราทด ห้าจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับส่วนเบอร์ใหญ่ ห้าพัน หกพัน เนี่ยอัตราทด สี่จุดแปด ต่อหนึ่งนะครับกำลังเบรกเบอร์ สองพัน เนี่ย เจ็ดจุดแปด กิโลเบอร์ สามพัน สิบจุดหก กิโล เบอร์ สี่พัน สิบสามจุดหก กิโลเบอร์ ห้าพัน สิบห้า กิโลแล้วก็เบอร์ หกพัน สิบห้าจุดแปด กิโลนะครับ ราคานะครับเบอร์ สองพันหกร้อย บาทเบอร์ สามพันหกร้อยยี่สิบ เบอร์ สี่พันหกร้อยห้าสิบ เบอร์ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ และเบอร์ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแขนเกลียวบอดี้อลูมิเนียมสปูนเจาะรูหกเหลี่ยมลดน้ำหนักนะครับลูกปืนสามบวกหนึ่งตลับด้วยราคาเพียงเท่านี้ขอบอกว่าหารุ่นที่มาเทียบราคาและก็สเปคนี้ได้ยากมากนะครับลองเช็คดูนะครับก็ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปแล้วนะครับก็ลองไปสอบถามที่ร้านค้านะครับว่ามีรอก แอร์เกียร์ เดม่อนโปร หรือเปล่านะครับ ลองได้จับลองได้หมุนนะครับความ smooth ความลื่นของเฟืองนะครับ กำลังเบรกแล้วก็ดูสเปคนะครับเทียบเกิดถามร้านค้าเลยครับว่า รอกที่บอดี้อลูมิเนียมแขนเกลียว นะครับลองดูว่าราคาระดับนี้นะครับ เราใส่ option มาให้เต็มๆขนาดนี้นะครับ ก็ลองเทียบแล้วก็หาไปลองใช้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ